กดซักผ้าเลย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไฟไหม้เฉยเลยอะนี่วาดภาพสุดมีเสน่ห์ให้บอกเลยนะคะว่างานของฉันเนี่ยจะต้องขายในราคาที่แพงมากๆเลย บอกเลยนะคะว่าสวยกับป้าข้างบ้านแน่ๆนอนฮันนี่นะคะจะรักคุณคิมทานไปตลอดเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคุณพี่คนนั้นอย่าลื่นอย่าลื่นเฮ้ยฉันเบื่อคนมีคู่จังเลยอะฮะเฮ้ยดูซิว่าจะติดไหมนะรอบนี้นะฮะไม่น่าเชื่อเลยฉันจะเป็นแม่คนแล้วหรอเนี่ย เอาละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lazy Bear กันด้วยนะคะ แล้วในคลิปนี้นะคะ เราก็อยู่กันในเกม The Sims สี่ ในซีรีส์ Rags to Riches กันนั่นเองวู้ฮู้ แล้วสำหรับใน อี พี นี้นะคะ เราจะมาทำตามใจคนดูกันค่ะ ด้วยการที่ให้น้องฮันนี่ของเรานะคะ เริ่มมี baby กันนั่นเองนะ แต่ก่อนที่จะเริ่มมี baby นะคะ เดี๋ยวให้น้องฮันนี่ของเรานี่เตรียมตัวไปทำงานก่อน ฮันนี่หนูไปทำงานได้แล้ว โอ้โห ฮันนี่ชุดทำงานของหนูก็คือแซ่บไม่ไหวเลยอะโอเค ส่วนคุณคิมทานนะคะ วันนี้หยุดงานใช่ไหมเดี๋ยวให้คุณคิมทานนะคะ มาเออทำงานบ้านแทนน้องฮันนี่ก่อนละกันเนาะ นี่แล้วก็มาเก็บเข้าที่เลยนะคะ โอ้โห คุณคิมทันของเราต้องการความสนุกใช่ไหมโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวมา นี่ค้นหาตามกระเป๋าเสื้อผ้าก่อนเผื่อมีเงินเหลือนะ เอ๊ะ รู้สึกว่าผมจะลืมเศษเงินอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน เอ๊ะ ลองคุยดูซิจะเจอบ้างหรือเปล่านะ เป็นไงบ้างอะเศษเงินเจอหรือยังโอ้โห ได้มา ห้าสิบสาม บาทแฮะก็ยังดี โอเค เครื่องซักผ้าของเราก็นี่ ลืมกดปั่นแห้งอีกแล้วอ่ะ ชอบลืมตลอดเลยนี่กดปั่นแห้งก่อน นี่แล้วก็มากดซักผ้าเลย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไฟไหม้เฉยเลยอ่ะ คิมทันดับไฟก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ทุกคนครับทำยังไงดีไฟไหม้หมดแล้วอ่ะ คิมทันหนูดับไฟก่อนเดี๋ยวเพิ่งสนใจอะไรอ่ะ เฮ้ยเครื่องซักผ้ามันไหม้ได้ยังไงเนี่ย ดูสิ ตัวเกรียมหมดเลยอ่ะ โอ้โห ต้องซื้อใหม่อย่างเดียวอ่ะผ้าเราก็คือไหม้ไหม้หายเป็นผุยผงหมดแล้วเนี่ย คิมทันมากดซักผ้าด้วยนะ แล้วก็นี่มาเออทำความสะอาดพื้นด้วย ฮันนี่กลับมาฮันนี่ดีว่าแน่นอนนะ กลับมาก็คือแบบพื้น <laughs> พื้นไหม้หมดเลยนี่ แล้วก็มาอาบน้ำฝักบัวด้วย <laughs> คุณคิมทันไหม้เลยอ่ะ อันนี้อะไรจากการกลัวไฟ เอ้าคุณคิมทันได้ ได้สถานะใหม่เหรอ นอกจากจะกลัวความมืดกลัวน้ำแล้วก็กลัวไฟอีก โอ้โหคุณคิมทันนี่นะ โอเค เดี๋ยวให้คุณคิมทันนะคะมาเล่นกับเจ้าส้มดีกว่านะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กไม่มีนะนี่มาลูบไล้ด้วยความวิตกกังวล <laughs> แล้วก็มาเออกอดน้องสักหน่อยนะคะ แล้วก็มาลูบไล้นะ น้องจะได้เออรักคุณคิมทันด้วยเนาะ แล้วก็มานี่เล่นด้วยการใช้เลเซอร์ละกันเนาะ เออเจ้าส้มจ้าวันนี้ฮันนี่ไม่อยู่เล่นกับฉันก่อนละกันนะไอ้ได้เลยครับโน้ตบอกเลยว่าวันนี้ผมไม่ดื้อแน่นอนดูหน้าผมสิไม่ดื้อแน่นอนนะ <laughs> อ้ายโน้ตครับช่วยหมุนช้าๆหน่อยได้ไหมครับ ผมตามไม่ทันเลยครับเนี่ยเฮ้ยมึนหัวไปหมดแล้วนะครับเนี่ยอึดจึ๊บเอ้ยจะจับได้แล้วครับ โอ้โหเพิ่งสังเกตว่าผ้าของเรามีแต่ฝุ่นฝุ่นควันไหม้เต็มไปหมดเลยอะคิมทานต้องซักผ้าใหม่อีกแล้วเนี่ยนี่มาเอาเครื่องซักผ้าเต็มอีกโอ้โหนี่เอาผ้าเก็บเข้าที่ก่อนนะแล้วก็นี่ย้ายไปที่นี่เครื่องปั่นแห้ง ไม่ไหม้แน่นอนคิมทานรอบนี้นะถ้าเกิดไหม้ก็ไม่เป็นไร <laughs> ไม่ก็ไม่เป็นไรนะอะไรเก็บกองเสื้อผ้าเก็บตรงไหนอะ ไม่เห็นมีให้เก็บเลยนี่แล้วก็มาใส่เครื่องซักผ้าเลยคิมทันนี่แล้วก็กดซักผ้าแล้วก็กดปั่นทำความสะอาดก่อนละกันเนาะแล้วก็มาเออนี่ปั่นให้แห้งหวังว่ารอบนี้จะไม่ไหม้อีกนะ เดี๋ยวไฟไหม้อีกโอเคระหว่างนั้นเดี๋ยวให้คุณคิมทันนะคะมาดูแลสวนสักนิดนึงดีกว่าทุกคนเดี๋ยวนะมาอะไรเนี่ยมานี่ขายทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะแล้วก็มาเออรดน้ำต้นไม้ได้ไหมอะโอเครู้สึกว่านี่ไงรดน้ำต้นไม้ได้ด้วยเออผมว่านะผมเนี่ยมารดน้ำต้นไม้ดีกว่าถ้าเกิดซักผ้าอีกรอบหนึ่งเนี่ยไฟได้ไหม้อีกแน่เลยอะโอเคเรียบร้อยระหว่างนั้นนะคะเดี๋ยวให้คุณคิมทันของเราไปเอออะไรเดี๋ยวไปวิ่งเหยาะสักหน่อยด้วยกันเนาะออกกำลังกายบ้างนะจะได้แบบมีซิกแพคกับเขาบ้างเฮ้ยการที่ผมได้ออกกำลังกายยามฝนตกแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกสดชื่นมาเลยครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันต้นอะไรทุกคนต้นไม้เฮ้ยผลขยะมาเกิดตรงตรงสะพานเนี่ยนะเอาเอาเอาเมื่อกี้แมวเอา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 เดินติด ติดตะริติดชึ่งให้คุณคิมทันมาเก็บเกี่ยวผลต้นขยะสักนิดหนึ่งดีกว่าอ๋อต้นอะไรกันเนี่ยเก็บสักหน่อยดีกว่าโอ้โหเป็นไงบ้างต้นขยะโอ้นี่ไงผลขยะสามารถทำอะไรได้บ้างโอ้ยกินผลขยะเนี่ยนะกินไปจะขิดหรือเปล่าเนี่ยเอ้าฮันนี่กลับบ้านมาแล้วแฮะโอ้โหฮันนี่กลับมาถึงหนูก็ขุดกับต้นไม้เลยหนูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไหมอะอุ้ยรู้สึกว่าวันนี้นะคะมีงานเทศกาลแห่งความรักด้วยแฮะเดี๋ยวให้น้องฮันนี่ของเรานะคะไปงานเทศกาลด้วยดีกว่าแต่ก่อนจะไปมาเปลี่ยนชุดก่อนฮันนี่หนูจะใส่ชุดแบบนี้ไปไม่ได้นะโอเคมานี่ไปงานเทศกาลกันเลยชวนคุณคิมทันไปด้วยนี่โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เดินทางมาที่งานเทศกาลเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอ้งานเทศกาลนี้มีคนมาวาดภาพเต็มเลยอะทุกคนฮันนี่หนูมีภาพวาดกับเขาบ้างไหมเนี่ยไม่มีเลยแฮะเฮ้ยตรงนี้มีผลไม้พืชผักให้เก็บด้วยอะฮันนี่หนูมาเก็บดีกว่านะจะได้ไปขายด้วยนี่มาเก็บเกี่ยวทั้งหมดเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันต้นแก้วมังกรนี่ทุกคนวิเลิศเลยฮันนี่หนูรีบมาเก็บแล้วอย่าได้ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดรอดดูซิได้อะไรมาบ้างหูได้ต้นแก้วมังกรมาตั้งสามลูกทุกคนหูโชคดีมากเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวให้น้องฮันนี่นะคะมาจิบชากับคุณคิมทันดีกว่านี่มารินชาดอกซากุระด้วยกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิมทันหนูไปนั่งกับใครอะทำไมไม่นั่งกับฮันนี่เราลูกเอ้าใครมานั่งแทนเนี่ยนี่ดูสิว่าร้านนี้นะคะเขาขายอะไรบ้างนะนี่ซื้อของที่ระลึกก่อนเลยขายอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหลูกแก้วกิมะเหมือนเดิมไม่เอาอ่ะนี่เดี๋ยวให้น้องฮันนี่ของเรานะคะมาโรยดอกกลีบดีกว่าอ๋อคุณคิมชันคะนี่ค่ะกลีบดอกซากุระเป็นไงคะสวยงามใช่ไหมล่ะคะคริสไปหนึ่งทีแฮะโอเคมานี่ทำการจุ๊บมือการปลอบประโลมคุณคิมทันหน่อยนะเนื่องจากไฟไหม้มาอ่ะคิมชันคะเดี๋ยวฮันนี่จะจุ๊บมือเป็นการปลอบใจนะคะโอ้ตรงนี้เขาเริ่มทำการวาดรูปแล้วแฮะอุ้ยนี่สวยมากเลยอ่ะของใครอ่ะ กดซื้ออย่างเดียวอ่ะฮันนี่หนูมาวาดภาพแข่งกับชาวบ้านเขามั่งกว่านี่ฮันนี่มาวิ่งมาที่นี่เลยหนูต้องวาดภาพแข่งกับเขาบ้างนะวาดโดยใช้อันนี้ดีกว่าวาดภาพอะไรดีอะ impression นิยมวาดภาพไอ้นี่ได้ไหมอะแบบ เกี่ยวกับความรักอะอันนี้ใช้ได้ไหม นี่วาดภาพสุดมีเสน่ห์ให้บอกเลยนะคะว่างานของฉันเนี่ยจะต้องขายในราคาที่แพงมากๆเลย ดูจากผลงานสิคะ นี่น้องหมากับน้องแมว สวยไหมล่ะคะทุกคน เอ๊ะฉันจะวาดอะไรดีนะเนี่ย คิดไม่ออกเลยแฮะ อ่ะลองล่างๆดูก่อนกัน เอ๊ะฉันกะว่าจะวาดผู้ชายนะคะ จูงมือกับผู้หญิงแล้วก็ถือดอกไม้ บอกเลยนะคะว่าสวยกับป้าข้างบ้านแน่ๆนอน เป็นไง ของเรางานของเรามันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะ เฮ้ยรีบวาดต่อให้เสร็จดีกว่านะ โอ้โห เป็นไงผลงานที่เสร็จสิ้น และของข้างๆ ไม่ต่างกันเลย นี่เอาเก็บใส่ช่องเก็บของไรฮันนี่ เราจะมาโชว์ผลงานขาย <laughs> ขายชาวบ้านกันนะ นี่มาเออเลือกดูสินค้าบนโต๊ะ ดูช่องเก็บของ แล้วก็เอานี่จึ๊บใส่แล้วก็มา เออ นี่ เอาใส่ไม่ได้หรอ หรือว่าผลงานเป็นของพี่คนนี้อะ ลิเบอร์ตี้ฉันขอขายด้วยสิ เอาไปแปะได้ไหมอะแปะไม่ได้หรอ เศร้าจัง โอ้โห และดูงานฝั่งนี้ <laughs> ก็คือปังปุริเย่กว่าเราอีกอะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเรามายืนยันคำสาบานกับคุณคิมทันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วหน้าคุณคิมทันเป็นอะไรก่อนอ๋อคุณคิมทันคะฮันนี่นะคะจะรักคุณคิมทันไปตลอดเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคุณพี่คนนั้นอย่าลื่นอย่าลื่น <laughs> ขัดมูดเดี๋ยวเดี๋ยวกีเจนี่มันเป็นใครเนี่ยฮะ มายืนระหว่างกลางได้ยังไงเนี่ยฮะเฮ้ยฉันเบื่อคนมีคู่จังเลยอะฮะ นี่ยืนขวางมาซะเลยอะโอ้ทำอะไรกันเนี่ย แล้วคุณพี่คนนี้ก็คือจะไม่ถับไปที่อื่นเลยมั้งเนี่ย มายืนขวางทำไมกันเนี่ยเฮ้ยคุณคิมชันมอบแหวนให้เราด้วยอะทุกคนหุยน่ารักมากเลยอะโอ้โหมีการคริสแต่งงานแต่งงานอีกรอบปะเนี่ยซ้ำ แต่งซ้ำอีกรอบนึงอุ้ยตอนนี้น้องฮันนี่ของเราก็หิวข้าวใช่ไหมเดี๋ยวให้น้องฮันนี่ของเรามาเออทำการสั่งซื้อข้าวกินหน่อยดีกว่านะหิวไม่ไหวนี่เริ่มหิวแล้วใช่ไหมกินอะไรเดี๋ยวกินซูชิละกันเนาะส่วนคุณคิมทันล่ะหิวข้าวเหมือนกันนี่คิมทันมาสั่งเออเป็นราเมงละกันเนาะอ่ะคุณพี่คะหนูขอซูชิหนึ่งถ้วยนะคะเอามาเลยค่ะฉ่ำๆอร่อยค่ะหวังว่าจะไม่มีใครแย่งเรานะคราวนี้ฮันนี่หนูรีบหยิบข้าวสิเดี๋ยวก็อดกินหรอกเอออ่ะคุณพี่คะขอนั่งด้วยคนนะคะคิมทันค่ะมานั่งตรงนี้แล้วค่ะแล้วคิมทันไปไหนอะไปนั่งข้างยูเจนั่นทำไมล่ะคิมทันเอ้ยเฮ้ยทำไมคุณคิมทันไม่มานั่งกับเราเนี่ยฮะเฮ้ยไม่เป็นไรกินซูชิต่อดีกว่า อืมอร่อยจังเลยอะโอเคดูเหมือนว่างานเทศกาลนะคะจะจบลงแล้วนะคะเดี๋ยวให้น้องฮันนี่นะคะเดินทางกลับบ้านกันเลยดีกว่านี่กลับบ้านกันเร็วฮันนี่กลับบ้านกันเร็วและแน่นอนค่ะเทศกาลแห่งความรักทั้งทีนะคืนนี้เราจะปล่อยผ่านเราจะให้น้องฮันนี่นะคะพยายามมีลูกกับคิมทันเลยเลยกันเนาะอ่ะคุณคิมทันคะฮันนี่ว่าเราก็แต่งงานมานานแล้วอะเรามาหาอะไรทำกันดีกว่าค่ะรอบนี้นะ เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะโอ้โหเตียงนอนสั่นไม่ไหวเลยอ่ะโนตไปกี่ทำอะไรกันน่ะเฮ้ยผมเห็นนะครับเนี่ยเฮ้ยทำอะไรไม่เกรงใจผมเลยพวกนุชนี่นะโอเคเดี๋ยวให้น้องฮันนี่ของเรานะคะนอนหลับพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวตื่นเช้ามานะคะค่อยมาเออทำการตรวจครรภ์กันนั่นเองนะว่าฮันนี่ของเรานะคะจะมี baby แล้วหรือยังนะโอ้โหเจ้าส้มแกนอนยังไงเนี่ยทำไมหน้าจุ่มลงไปบนที่นอนอย่างนั้นนะเ Good morning จ้ะเจ้าส้มเฮ้ยอรุณสวัสดิ์นะจ๊ะอุ้ยปวดฉี่จังเลยอะอุ้ยน้องฮันนี่ของเรานี่มาทำการใช้ก่อนนะคะแล้วก็อาบน้ำฝักบัวนะแล้วก็นี่เลยมาเออเอาผ้าเก็บเข้าที่ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพังอีกแล้วอ๋อพังตลอดเลยอะคุณคิมทันคะตื่นมาซ่อมเครื่องซักผ้าให้หน่อยนะนี่มาซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วกันเนาะเอาเดี๋ยวคิมทันมันล้มอะไรตรงนี้เนี่ยเอาแล้วก็ไปทำงานสภาพแบบนั้นนะนะโอ้โหสู้ชีวิตสุดโอเคเดี๋ยวให้น้องฮันนี่ของเรานะคะมาทำการตรวจครรภ์กันเลยดีกว่าดูซิว่าจะติดไหมนะเฮ้ยดูซิว่าจะติดไหมนะรอบนี้นะ เฮ้ยทุกคนสองขีดฮันนี่ของเรามี baby เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะไม่น่าเชื่อเลยฉันจะเป็นแม่คนแล้วหรอเนี่ยเฮ้ยตื่นเต้นจัง เฮ้ยเอาละฉันต้องบอกข่าวดีกับคุณคิมชันแล้วล่ะโอ้ยตอนนี้น้องฮันนี่ของเราก็มี baby เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเออมาการฉี่ก่อนละกันเนาะฮันนี่เราจะปวดชิงช่องไงโอเคมาเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราต้องมากินอาหารบำรุงลูกน้อยสักนิดหนึ่งเนาะโอเคมาดูซิว่ากินอะไรดีนะเออ appetizer อะไรดีอะไม่มีอะไรเลยแฮะดูซิว่าอันนี้กินอะไรได้บ้างเนี่ยกินอะไรดีอะทุกคนกินต้มยำกุ้งไหม <laughs> ลูกออกมาจะได้แซ่บๆ <laughs> กินต้มยำกุ้งละกันเนาะโอเคมากินต้มยำกุ้งละกันเนาะอ่าโนตครับเดี๋ยวผมหาสมบัติให้นะครับนี่คุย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 เฮ้ยทำต้มยำกินดีกว่าบอกเลยว่าแซ่บแน่นอนนะรอบนี้นะเฮ้ยต้มยำของเราได้ที่แล้วล่ะเฮ้ยหน้าตาน่ารับประทานมากเลยอ่ะดูสิคือหมอเจ้านี้นะคะทำอาหารน่าทานมากเลยทุกคนดูสิอืมอร่อยจังเลยอ่ะเฮ้ยต้มยำมันแซ่บอร่อยมากเลยแหละทุกคนโอ้โหสภาพแวดล้อมโสโครกเพราะอะไรล่ะ นี่เจ้าส้มนี่เลิกคุยขยะก่อนผ้าเต็มตะกร้าหรือยังเช็คก่อนเดี๋ยวมีคนบอกว่าอยากให้น้องฮันนี่เราทำงานบ้านอีก <laughs> เอาผ้าไปเก็บเข้าที่ก่อนฮันนี่นิวมานี่มาใส่เครื่องซักผ้าปั่นแห้งก่อนนะแล้วก็มาเออค้นตามกระเป๋างานซักด้วยอะไรอ่ะใครโทรมาจัสตินไปตลาดนัดเรามาดูกันว่าเราจะหาสมบัติหายากเจอบ้างหรือเปล่าจริงๆฉันหมายถึงขยะที่มีมูลค่านั่นแหละเอ้ยคุณจัสตินที่เป็นวิญญาณชวนเราไปงานตลาดนัดแฮะเดี๋ยวเราเดินทางไปดีกว่าคนมาตกลงเนี่ยจัสตินอ๋อจัสตินขอบคุณนะที่ชวนฉันมาตลาดนัดนะอ๋อจริงๆแล้วอ่ะฉันน่ะมีอะไรจะบอกเธอด้วยล่ะอ๋อว่าอะไรล่ะฮันนี่บอกอะไรอ่ะ คือฉันน่ะตั้งท้องแล้วนะดูสิ baby ของฉันน่ะโอ้จริงเหรอฮันนี่ยินดีด้วยนะครับ เป็นไงล่ะจัสติน Amazing ใช่ไหมล่ะ ฉันบอกเธอคนแรกเลยนะ ขอบคุณนะฮันนี่ที่บอกเราก่อนน่ะไหนดูซิว่าเขาเอาอะไรมาขายบ้างเนี่ยทุกคนโอ้ย แผงรอตุ๊กตานี่อีกแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างที่เรายังไม่มีเนี่ยอยากได้หลายอย่างเลยอ่ะอันนี้อะไรอ่ะวิมีโทโมหุ่นยนต์ด้วยอ๋อวิอันนี้ก็อยากได้อ่ะอยากได้ทุกอย่างเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเรามาเปิดแผงขายมั่งดีกว่าทุกคนดูช่องเก็บของสิมีอะไรขายได้บ้างเนี่ยเอาผักไปขายดิเนี่ยผักสดใหม่จากเออฟาร์มของเราเอานี้ไปขายดีไหม เพราะว่าได้ตัวมาซ้ำมาอันนี้ไปขายดีไหมเนี่ย ไม่ดีบ้างแล้วก็เอาอะไรเดียตุ๊กตาเป็ดไปขายแล้วกัน ใครโทรมาเนี่ย สิ่งนี้ที่คิดถึงคือฉันจะโทรถามว่าฉันควรทำความรู้จักกับจูดิธให้มากขึ้นแบบเพื่อนดีไหมดูแล้วเขาน่าจะเป็นคนดีนะ เออก็ทำความรู้จักกันได้นะแต่ว่าแต่คุณเป็นใครเนี่ยฮะอ่ะรุยเลยละกันเนาะนี่แล้วก็เอาพริกหยวกไปขายด้วยรอบนี้นะนี่เอาไปขายด้วยแล้วก็มาเออทำการนี่เติมของบนโต๊ะเลยฮันนี่หนูมาเติมข้าวของบนโต๊ะก่อนบอกเลยว่าครั้งนี้นะคะปังแน่นอนนะนี่แล้วก็มาทำการเออเออนี่เฝ้าโต๊ะนะแล้วก็มา นี่เริ่มราคาบวกกำไรเท่าไหร่เดีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วกันเนาะรวยๆสามร้อยเปอร์เซ็นต์ดีไหมเนี่ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยละกันนะแล้วก็มานี่เริ่มขายของริมทางเลยอ่าพืชผักสดๆค่ะคุณพี่เล็กเข้ามาเลยค่ะเล็กเข้ามาเลยค่ะนี่ค่ะของเพียบเลยนะคะมาดูสิคะนี่มีทั้งเป็ดน้อยมีทั้งแบล็คเบอร์รี่แล้วก็เจ้าหุ่นยนต์เอ่อ robot ที่ฉันเพิ่งได้มาด้วยนะคะมาแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีใครมาซื้อข้าวของเราหรือเปล่านะแต่ว่าเราปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ได้ไหมให้ลูกค้ามาเดินซื้อเองละกันเนาะส่วนเราก็ไปเดินช้อปปิ้งแถวนี้กันแถวนี้มีอะไรให้เราสั่งซื้อบ้างมีเฟอร์ปอเปียะยวนอุ้ยเราก็เคยซื้อกินไปแถวนี้น่ะอันนี้ล่ะ วันนี้มีซามโมซ่าแกงกะหรี่ด้วยแฮะดูซิว่าหิวหรือเปล่า อันนี้เราไม่หิวอะไม่เป็นไรอันนี้ขายอะไรเนี่ย อุ้ยขายซาลาเปาขายปอเปี๊ยะด้วยหรอวิน่ากินจังเลยคือตอนนี้ในชีวิตจริงคือหิวข้าวมากเลยทุกคนไอยูนี่น่ะเดี๋ยวมาบอกข่าวใหญ่โตดีกว่าอ่ะไอยูคะฉันมีอะไรมาบอกนะคือตอนนี้ฉันท้องแล้วล่ะค่ะเฮ้ยจริงเหรอฮันนี่ดีใจด้วยนะจ๊ะก็คือตอนนี้เราเป่าโอกาสให้คนทั้งโลกรู้แล้วว่าเราอะตั้งครรภ์แล้วแต่ว่าคุณคิมทันยังไม่รู้เลยนะอันนี้อะไรเนี่ย ซาลาเปาซาลาเปาของใครเนี่ยกินทิ้งไว้แล้วเหลือเนี่ยอุ้ยดูเหมือนว่าจะไม่มีใครซื้อข้าวของเราเลยแฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเคลียร์โต๊ะดีกว่านี่โอ้คืนไส้จังเลยอะโอ้ยสงสัยต้องไม่อ้วกซะหน่อยแล้วล่ะเอาคุณพี่คนนั้นลื่นอะไรอะนี่เดี๋ยวให้น้องฮันนี่ของเรานะคะมาอ้วกซะหน่อยดีกว่านะจะได้รู้สึกสดชื่นอ๋อคืนไส้จังเลยอะเฮ้อโอ้ย โอ้ยต้มยำกุ้งเมื่อเช้านี้หายหมดเกลี้ยงเลยอะโอ้โห เขียวอีเลยฮันนี่อุ้ยตอนนี้น้องฮันนี่ของเราง่วงนอนแล้วแฮะเดี๋ยวให้น้องฮันนี่นะคะเดินทางกลับบ้านดีกว่าเนาะจะได้เออไปพักผ่อนบำรุงด้วยเนาะโอเคพอมาถึงบ้านใช่ไหมเดี๋ยวให้น้องฮันนี่ของเรานะคะมาปลูกต้นแก้วมังกรดีกว่าทุกคนนี่เก็บมาจากงานยังไม่ได้ปลูกเลยแฮะนี่มาทำการปลูกเลยฮันนี่นี่ปลูกให้หมดรอบนี้นะแล้วก็มาเออขายพวกกุหลาบพวกนี้ด้วยโอ้โหต้นนี้ จะเน่าหมดแล้วเนี่ยมารดน้ำทั้งหมดด้วยนะเดี๋ยวพืชผักตายหมดเฮ้ยคืนไซไม่หยุดเลยฮะเราเฮ้ยหน้ามืดจังฮันนี่หนูมาเข้าห้องน้ำใช้ก่อนนะแล้วก็มาอาบน้ำอุ่นจากฝักบัวนะแล้วก็มาเออเอาผ้าย้ายไปที่นี่เครื่องปั่นแห้งด้วยส่วนคุณคิมทันใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกินอะไรอ่ะต้มยำกุ้งเหรอมันเน่าหรือยังอ่ะอ๋อยังไม่เน่าตกใจนึกว่าต้มยำกุ้งเน่าแล้วอุ้ยคุณคิมทันกลับบ้านมาแล้วใช่ไหมเออเดี๋ยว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 เฮ้ยเตียงนอนของเราทำไมมันมีแต่รอยขีดข่วนเต็มไปหมดเลยอ่ะเอ้า Summer Holiday มาหาแฮะเอ้า ฮันนี่หนูมาสลบลงแบบนี้ไม่ได้นะฮันนี่หนูตื่นก่อนโอ้โห จะมาต้อนรับเพื่อนก็คือสลบไปเรียบร้อยแล้วฮันนี่หนูตื่นขึ้นมาก่อนตื่นมาเสร็จก็มาบอกข่าวดีคุณคิมทันก่อนคิมทันตื่นก่อนมาฟังข่าวดีจากฮันนี่ก่อนนะแล้วฮันนี่หนูตื่นได้แล้ว อ่ะคุณคิมชันคะฮันนี่มีอะไรจะมาบอกค่ะตอนนี้ฮันนี่ตั้งครรภ์แล้วนะคะโอ้จริงเหรอครับฮันนี่ผมดีใจมากเลยอ่ะเดี๋ยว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 อร่อยไหมล่ะต้มยำฝีมือฉันอ่ะอืมแซ่บมากเลยครับนุชไอ้ต้มยำอันเนี้ยผมชอบครับผมชอบกินจุ้งมากเลยอ่ะ อร่อยจังเจ้าส้มของเราก็คือกินไม่หยุดเลยอ่ะโอ้โห นี่เดี๋ยวทำการกดซื้อใหม่ก่อน เจ้าส้มนี่ขวนอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยฮันนี่หนูมาเข้านอนได้แล้วเดี๋ยวสลบอีกส่วนคุณคิมทานนะคะก็มานี่อาบน้ำฝักบัวก่อนนะแล้วก็มานี่กินต้มยำให้เรียบร้อยนะแล้วก็มาเข้านอนเลยโอ้โหเยซัมเมอร์คือดีมากเก็บผ้าออกจากเครื่องซักผ้าให้ด้วยอ่ะ คือจริงๆลังก็เป็นคนที่แบบนิสัยดีมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีแต่คนมาบ้านอีฉันเนี่ยฉันจะนอนอย่าเพิ่งมามาปิดไฟปิดไฟหนีเลย <laughs> ไม่มีใครอยู่ครับ เปิดไฟตรงนี้ด้วยโอเคเรียบร้อยโอ้โหคุณคิมทันตื่นเช้ามาก็คือฉี่ราดเลยอ่ะโอ้โหคิมทันมาใช้ก่อนนี่ใช้แล้วก็อาบน้ำฝักบัวด้วย คิมทันทำไมทำอะไรมา เน่าไม่หยุดเลยนี่แล้วก็มาเช็ดถูด้วยก่อนที่ฮันนี่จะตื่นมานะแล้วก็มาเออทำงานบ้งงานบ้านด้วยเอานี่ทำความสะอาดผงซักฟอก สงสารแล้วก็มานี่เก็บกวาดด้วยนะโอเคเดี๋ยวตื่นเช้ามาใช่ไหมเดี๋ยวให้น้องฮันนี่ของเรานะคะกินข้าวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าส้มนั่นมันวัฟเฟิลของฉันนะห้ามกินเด็ดขาดนะเจ้าส้มอ่ะเกิดมานี่ค่ะคิมชัน วันนี้นะคะฮันนี่กล่าวว่าจะไปทำการอัลตราซาวด์ค่ะคุณคิมชันคะไปด้วยกันนะคะวันนี้น่ะอ๋อได้เลยครับฮันนี่โอเควันนี้นะคะหวายกล่าวว่าจะให้น้องฮันนี่ของเรานะคะไปทำการอัลตราซาวด์กันนะทุกคนโอเคแต่ก่อนจะไปมาทำการใช้ก่อนนะแล้วก็มาอาบน้ำฝักบัวให้เรียบร้อยนะคะนี่แล้วก็มาทำการโทรหาสูติแพทย์เลยนี่คอนี่แล้วเราก็เลือกอัลตราซาวด์นะคะอันนี้หวายโหลด mod เออคลอดลูกสมจริงมาด้วยนะทุกคนนี่ทำการนี่ไปเลย let's go ไปกับใครด้วยนี่พาคุณคิมทันพาเจ้าส้มมาด้วยละกันเจ้าส้มพาไปด้วยไม่ได้หรอเศร้าจังเลยโรงพยาบาลพาสัตว์เลี้ยงไปไม่ได้แฮะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เดินทางมาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวให้น้องฮันนี่มาเปลี่ยนชุดก่อนหนูใส่ชุดนี้มันไม่น่าจะเหมาะสมมั้งนี่มาเปลี่ยนชุดหน่อยเป็นชุดคลุมท้องนะคะโอเคเดี๋ยวให้น้องฮันนี่ของเรานะคะมาทำการอัลตราซาวด์เลยดีกว่าทุกคนนี่ทำการนี่ start ultrasound scan โดยใครดีคริมทันละกันเนาะเนื่องจากว่าคุณคริมทันนะคะมีอาชีพเป็นหมอด้วยนะก็เลยโชคดีหน่อยเนาะทำใจให้สบายนะครับฮันนี่อ๋อนี่ไงภาพอัลตราซาวด์ขึ้นแล้วอ่ะนี่ครับฮันนี่นี่คือตัวอ่อนของลูกเรานะครับเอ๊ะดูเหมือนว่าลูกเราเนี่ยจะแข็งแรงมากเลยครับฮันนี่อ๋อดูเหมือนว่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ ฮะจริงเหรอคะคิมชันเฮ้ยฮันนี่เริ่มตื่นเต้นมากเลยค่ะอุ้ยดูเหมือนว่าเราจะได้ลูกผู้หญิงนะคะทุกคนโอ้โหลูกคนแรกของเราก็ได้เป็นลูกผู้หญิงเลยอ่ะนี่พอเราทำการอัลตราซาวด์เสร็จนะคะเราก็จะได้เป็นแผ่นอัลตราซาวด์กลับบ้านด้วยนะนี่เดี๋ยวเราเอาแผ่นอัลตราซาวด์นะคะมาแปะโชว์ชาวบ้านแล้วกัน <laughs> ให้คนอื่นเขารู้นะว่าเราอะตั้งครรภ์แล้วเนาะโอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หวายแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหวายกันด้วยนะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ น้องฮันนี่คิมทันแล้วเจ้าส้มนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย